สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปะกันนะคะ นี่เป็นวาดสีไม้นะ อุปกรณ์ก็ดังนี้ นี่ค่ะยางลบนะคะ แล้วก็จะมีดินสอ แล้วก็นะคะ สีไม้ 12 สีนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อคอลีนนะคะ แค่ 12 สีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราวาดอะไรนะคะ นี่นะคะ อันนี้คุณครูใช้ไปบ้างแล้วนะคะ ทาเหลาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ มาดูรูปนะคะ ที่คุณครูจะวาดวันนี้เป็น อันนี้เป็นกล้วยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ 1 หวีนะคะ เดี๋ยวจะวาดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราวาดนะคะ กล้วยนะคะ ก็ลักษณะรวมๆนะคะ เวลาเราวาดก็จะเป็นลักษณะวงรีนะคะ เป็นวงรีนะคะ แล้วก็ นี่คุณครูก็เริ่มวาดนะคะ เป็นวงรีนะคะ ซ้อนๆกันนะคะ โดยยอดก็จะ เป็นลักษณะยอดกล้วยก็จะเป็นลักษณะแหลมๆนิดนึงนะคะ เป็น จริงๆแล้วก็คือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เรากำลังวาดอยู่นะคะ เป็นหวีนะคะ วาดเป็นหวีอยู่ ค่ะ จากนี้คุณครูก็จะเริ่มใส่ก้านนะคะ เพราะว่า ลูกกล้วยของเราเนี่ยเป็นลูกๆ ทีนี้ต้องเอามารวมกันนะคะ ให้เป็นหวีนะคะ ใส่ก้านจากแต่ละลูกนะคะ ตอนนี้ก็คือ นะคะ แล้วก็ร่างให้ชัดเจนนะคะ ทีนี้ก็เริ่มต่อก้านเรียบร้อยนะคะ เขียนทุกส่วนให้ชัดเจนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มนะคะ เลือกสีที่จะใช้นะคะ กับกล้วยของเรานะคะ นี่ก็จะมีนะคะ สีส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นสีหลักของกล้วยเลยนะคะ เพราะกล้วยของเรานั้นสุกนะคะ สีเหลืองค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเริ่มเพิ่มเติมนะคะ สีต่อไปนะคะ ที่คุณครูจะใช้ก็จะมี อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เราก็ใช้สีน้ำตาล แล้วก็ใช้สีเนื้อด้วยนะคะ อันนี้คือสีหลักๆที่เราจะระบายตรงลูกกล้วยนะคะ ค่ะ เริ่มระบายกันเลยนะคะ ครูใช้สีส้มก่อนนะคะ สีส้มนี่เราจะทำเป็นลักษณะเป็นเงานะคะ เป็นส่วนที่เข้มนะคะ ส่วนที่มันมี ซ้อนกันแล้วมันจะเกิดเงานะคะ นี่ก็ระบายด้วยสีส้มก่อนนะคะ ระบายแบบบางๆก่อนนะคะ ยังไม่กดนะคะ ค่ะ เราก็ระบาย ส่วนที่เป็นเงานะคะ เราก็จะใช้สีส้มนะคะ ใช้สีส้มเข้มนะคะ สีส้มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะ ลงสีนะคะ ใช้สีเหลืองนะคะ เริ่มระบายเลยนะคะ ระบายให้ทั่วนะคะ ระบายให้ทั่วกล้วยของเรานะคะ ทุกลูกเลยนะคะ อันนี้เป็นสีหลักนะคะ ของกล้วยนะคะ เพราะกล้วยของเราสุกนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปเราใช้สีส้มนะคะ ระบายนะคะ คลุมนะคะ คลุมบรรยากาศนะคะ ให้ไม่แยกจากกันนะคะ สำหรับ รูปนี้นะคะ ค่อยๆคลุมนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ของด้านที่เป็นเงานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราใช้สีน้ำตาลนะคะ ระบายนะคะ ตรงยอดนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนยอดนะคะ เป็นจุกนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ระบายให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอานะคะ สีเหลืองนะคะ เริ่มกดนะคะ ระบายนะคะ ให้เข้มนะคะ กดทุกส่วนนะคะ นี้เราเริ่มจะเป็นลักษณะลงให้เข้มเลยนะคะ ให้สดนะคะ สดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มนะคะเอานะคะสีส้มนะคะมากดนะคะน้ำหนักให้เข้มขึ้นอีกนะคะตรงเงานะคะให้มีความเข้มเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะนะคะนำสีนะคะเนื้อนะคะแล้วก็สีเหลืองนะคะระบายเพื่อให้เกิดความเนียนนะคะโดยเฉพาะสีเนื้อนะคะเราจะเก็บรายละเอียดในส่วนที่เป็นกระดาษขาวๆนะคะให้กล้วยของเราเนียนนะคะ ค่ะเดี๋ยวจากนั้นนะคะเราก็ใช้สีนะคะมีทั้งหมดสีเขียวเข้มเขียวอ่อนและก็น้ำตาลนะคะเราจะระบายในส่วนของก้านนะคะส่วนของก้าน นะคะทั้งหมดเลยนะคะเริ่มนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้นะคะเป็นสีเขียวเข้มนะคะทำเป็นเงานะคะนี่คือใช้สีเขียวเข้มนะคะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะในส่วนนะคะที่สว่างเราจะใช้สีเขียวอ่อนนะคะระบายนะคะระบายเข้มไปเลยนะคะทับไปเลยทับสีเขียวเข้มก็ไม่เป็นไรนะคะ เราใส่สีเหลืองนะคะให้มันมีความแบบเป็นกลมมากขึ้นนะคะระบายนะคะในส่วนที่เป็นรอยต่อนะคะอันนี้เราก็สีเขียวเข้มนะคะต่อเลยนะคะด้านล่างนะคะน้ำตาลนะคะเขียวเข้มด้วยนะคะตรงนี้นะคะเพื่อให้มีความ ดูแก่นะคะมากขึ้นนะคะดูเป็นผลไม้ที่ตัดมาจากขั้วนะคะน้ำตาลแล้วก็เขียวเข้มนะคะ จากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดนะคะเราก็ใช้สีเขียวอ่อนนะคะเก็บรายละเอียดช่วงรอยต่อนะคะแล้วก็เริ่มนะคะเกลี่ยนะคะเก็บ ส่วนต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มใส่เงานะคะใส่เงานะคะเราจะใช้สีน้ำตาลนะคะนำไปก่อนนะคะแล้วก็ นะคะสีน้ำตาลนำไปนะคะ อันดับแรก ค่ะเราก็จะใช้นะคะสีนะคะสีม่วงนะคะสีน้ำตาลนะคะแล้วก็สีเขียวนะคะในส่วนที่เป็นเงานะคะเพื่อเน้นนะคะให้มีความเข้มนะคะคมชัดแล้วก็ดูกลมมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็ใช้สีเนื้อนะคะแล้วก็สี เหลืองนะคะแล้วก็สีส้มนะคะระบายนะคะกด เพื่อให้เกิดความเข้มนะคะ เน้นวัตถุของเรานะคะเน้นกล้วยของเราให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ให้ดูกลมมากขึ้นนะคะใช้สีส้มนะคะเกลี่ย ในส่วนที่เป็นเงานะคะให้ดูชัดเจนมากขึ้นนะคะทุกลูกเลยนะคะ เราก็เน้นนะคะที่สีส้มนะคะทำให้เข้มนะคะคมชัดมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วจากนั้นนะคะเราก็เอาสีดำนะคะมาเขียนตรงจุกนะคะ เน้นนะคะเพื่อให้เกิดความคมชัดมากขึ้นนะคะใช้สีดำนะคะ ทุกอันเลยนะคะ แล้วก็เราก็ใช้สีดำนะคะในส่วนที่เป็นเงาด้วยนะคะเพื่อให้กดน้ำหนักให้เกิดความเข้มนะคะสำหรับกล้วยนะคะในส่วนต่างๆที่เข้มนะคะก็ใช้สีดำช่วยเล็กน้อยนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็นำสีน้ำตาลนะคะระบายนะคะเน้นนะคะเน้นลูกแต่ละลูกให้ชัดเจน มากยิ่งขึ้นอีกนะคะ แต่ลูกเราก็ นะคะเราก็เน้นนะคะในทุกส่วนนะคะให้ชัดเจนนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาพกล้วยนะคะ1หวีนะคะก็สมบูรณ์นะคะแล้วก็ไว้เจอกันนะคะคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ